-1ตามประจุของมันเลยแต่ละธาตุโอเคไหม ดังนั้นน้องบางคนเนี่ยที่น้องเห็นเนี่ยน้องอย่าไปอะไรนะน้องจำไว้เลยนะว่ามันคือกลุ่มก้อนโมเลกุลก้อนนี้ทั้งก้อนคือ-1ก้อนนี้ทั้งก้อนคือ-1เข้าใจหรือเปล่าน้องต้องจำทั้งกลุ่มก้อนอะไรมันคือเลขออกซิเดชันคือ-1เท่านั้นเราไม่ดูตัวแยกแล้ว โอเคเปล่าน้องต้องจำเอง โอเคนะต่อมา bidentate มาดู bidentate bidentate ตัวนี้มี2 donor atom หรือ coordination ของมันคือเท่าไหร่2เข้าใจไหมเนี่ย donor atom มันก็คือ coordination เข้าใจหรือเปล่ามีกี่ตัวให้จำกี่ตัว2ตัวเท่านั้น คืออะไรไม่เอา3จำแค่2เจอแค่นี้ EN เอทิลีนไดอะมีนกับออกซาเลต OX หรือ สูตรโมเลกุลเป็น C2O4 2 ลบทำไมพี่เขียนแยกน้องดูเอทิลีนไดอะมีนเอทิลีนไดอะมีนมีเลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่ ตอบดิ เลขออกซิเดชันของเอทิลีนไดอะมีนตอบเท่าไหร่ เท่าไหร่กลุ่มก้อนนั้นน่ะเห็นประจุโผล่ไหม ไม่เห็นมันคือ0ส่วนตัวนี้ออกซาเลตไอออนอาจารย์จะใช้ตัว OX นะ อาจารย์ไม่ใช้ตัวนี้นะเพราะถ้าเกิดให้ตัวนี้มาน้องก็รู้ประจุสิ ถูกไหม ระวังด้วยนะบอกไว้ก่อนเลขออกซิเดชันของนี้คือเท่าไหร่ เท่าไหร่ OX อะ-2เป็นแล้วหรือยังกลับไปจำ กลับไปจำดังนั้นน้อง EN กับ OX EN เอทิลีนไดอะมีนกับออกซาเลตไอออนมี2 donor atom แต่เลขออกซิเดชันต่างกันเข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วนะไปจำเอาเองทีนี้มาดูต่อ polydentate มีแค่ตัวเดียวเห็นข้างล่างไหม เอทิลีนไดอะมีนเตตราอะซิเตต EDTA จำไว้แค่ว่าเป็น EDTA เอทิลีนไดอะมีนเตตราอะซิเตตไอออน ดังนั้น EDTA ตัวนี้จดไปเลยมี6 donor atom ตัวเดียวเห็นข้างล่างปะสูตรโครงสร้างใหญ่มโหระทึกหนัก มีแค่ตัวเดียว EDTA มี6 donor atom เลขออกซิเดชันของ EDTA เท่ากับเท่าไหร่ดูซิ เท่ากับเท่าไหร่-4เห็นประจุลบไหมอยู่กัน4ตำแหน่งเห็นหรือเปล่าประจุมันคือ-4จำไว้ด้วยแล้วไม่ค่อยออกข้อสอบ EDTA ง่ายเกินไป ง่ายเกินไปไม่ออกข้อสอบเพราะบอกแค่ตัวเดียวก็รู้แล้ว เข้าใจยัง ทีนี้น้องย้อนกลับมาดูนี่คือกลุ่มของ ligand ทั้งหมดที่น้องต้องรู้ เข้าใจหรือเปล่า นี่คือกลุ่มของ ligand ทั้งหมดที่น้องต้องรู้ ทีนี้น้องมาดูต่อ เมื่อกี้นี้สอนถึงเรื่อง complex ion ใช่ไหม ทีนี้น้อง complex ion ตัวนี้นั้นมันจะต้องการที่จะเกิดเป็นสารประกอบ coordination compound น้องเปิดย้อนกลับมาหน้าหนึ่ง complex ion ที่น้องเห็น ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ ligand ligand ถูกเปล่า แล้วก็อะไร ligand ligand ถูกไหม ดังนั้นตัวนี้ทั้งกลุ่มก้อน น้องปกติติด N บวกใช่ไหม แต่บังเอิญว่าไม่ติดแล้ว แต่บังเอิญว่าตัวนี้มี C มาต่อท้ายด้วย มาปิดอีกทีนึง C มาปิดอีกทีนึง C ตัวนี้เกิดจากอะไร ตัวนี้คือ complex ion เกิดการรวมตัวกับ counter ion แล้วเกิดเป็นอะไร coordination compound เข้าใจปะเนี่ย เข้าใจหรือเปล่า coordination compound มันก็คืออะไร ก้อนนี้ทั้งก้อนคืออะไร coordination compound เข้าใจปะเนี่ย เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจไหม ดังนั้นตัวนี้น้องฟัง การนับ coordination น้อง เลข coordination ตั้งใจฟังนะ เลข coordination จะนับเฉพาะในวงเล็บเหลี่ยมที่มี ligand กับ metal ion เท่านั้น counter ion ไม่ต้องนำมานับเป็นเลข coordination โดยเด็ดขาด บอกแล้วนะ counter ion มีหน้าที่เพียงแค่อะไร มาจับกับ complex ion เพื่อทำให้เกิดการตกผลึกเท่านั้น ดังนั้น ligand การนับเลข coordination ให้นับเฉพาะ ligand เท่านั้น counter ion ไม่เกี่ยว ตอนนี้งงไหมเนี่ย เลข coordination กับเลข oxidation เลข oxidation คือค่าประจุไฟฟ้าเป็นค่าที่สมมุติขึ้นมาค่าหนึ่ง แต่เลข coordination นั้นเป็นเลขที่นับของโดยกลุ่ม ligand ว่ามันมีกี่ donor อะตอม เข้าใจหรือยัง ระวังตรงนี้ด้วยเพราะน้องจะสับสนระหว่าง coordination กับ oxidation นะ ทีนี้น้องเปิดเลย เมื่อน้องรู้แล้ว น้องมาดูตรงนี้ต่อ เปิดไปหน้าที่23 น้องนี่คือละเอียดแล้วนะ เห็นหน้าที่23ไหมละเอียดไหม เห็นหน้าที่23หรือเปล่า ละเอียดไหม พี่บอกละเอียดปะ ปกติไม่เคยทำชีทขนาดนี้นะนี่คือละเอียดให้แล้วดังนั้นน้องดู K3 วงเล็บเหลี่ยม Fe ดังนั้นน้องฟัง counter ion ส่วนมากนั้นเขาจะไม่มีวงเล็บ ดังนั้นน้อง CN ห้อย6ฟังน้องดู ก้อนนี้เขาเรียกว่าอะไร เงยหน้าขึ้นมา เรียกว่าอะไร วงเล็บเหลี่ยมเนี่ยตรงนี้เรียกว่าอะไร Complex ion เข้าใจปะเนี่ยแล้วตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรตัวเดียวเนี่ย K ห้อย3เนี่ยเรียกว่าอะไร counter ion ได้หรือเปล่า ดังนั้นในนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตัวนี้ Fe เรียกว่าอะไร ตามไม่ทันเลย หน้าที่แล้ว donor อะตอม donor อะตอมมีคนตามไม่ทันเหรอมีใครตามไม่ทันยกมือดิ ใครบ้างยกมือตามทันไหมกลุ่มนู้นเหรอมีแค่กลุ่มเดียว จะทำไงน้อง donor อะตอมต้องจำทีนี้เมื่อกี้นี้พี่สรุปให้ใช่ไหม donor อะตอมมีทั้งหมดกี่แบบ ย้อนให้นิดนึง3แบบ โอเคเปล่าน้องต้องไปจำเพราะไม่พี่ไม่มีหลักการจำให้ดังนั้น3แบบที่น้องเห็น donor อะตอมตัวนี้ น้องต้องไปจำเอาเองถูกเปล่าตรงนี้ทั้งหมด3แบบ แบบแรก monodentate แต่น้องฟังน้องห้ามสับสนกับเลขออกซิเดชันเด็ดขาด ดูเลข coordination เลข coordination น้องมันคือ ligand ทั้งหมดเห็นป่ะ monodentate มี1 donor อะตอมน้องก็ไปจำแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันมีเลขออกซิเดชันต่างกันคือ0กับ -1 ถูกป่ะ monodentate แต่ตัวที่2น้องต้องจำนะพี่ไม่มีหลักการจำให้นะเว้ยน้องต้องไปจำเองแล้วข้อสอบออกยากกว่านี้ นะยากมาก ส่วนตัวที่2 bidentate ก็ไปจำ2ตัว เอทิลีนไดอะมีนมีเลขออกซิเดชันเป็น0กับ OH oxalate ion มีเลขออกซิเดชันเป็น -2 ดังนั้น2ตัวนี้มี2 donor อะตอม ดังนั้น coordination จะสัมพันธ์กับ donor อะตอม co กับ do จะไปด้วยกันเนาะ เข้าใจหรือเปล่า co กับ do จะไปด้วยกันนะดูดีๆด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะสอนนับแล้ว แต่ให้น้องจำตรงนี้ให้ได้ก่อนกับตัวสุดท้าย ethylene diamine tetraacetate EDTA EDTA มีเลขออกซิเดชันคือ -4 แต่มันมี coordination เท่ากับ6หรือ6 donor อะตอมโอเคไหม co จะไปกับ do ถ้าเกิดเขาให้หา coordination ให้นับ donor อะตอมน้อง co กับ do จำไว้แค่นี้โอเคเปล่า ดังนั้นน้องมาดูเมื่อกี้นี้พี่จะให้จำแนกก่อนเดี๋ยวพี่จะสอนนับ coordination น้องจะพบว่าตัวนี้ที่น้องเห็นเนี่ย Counter ion complex ion ใช่ไหมพี่ถาม Fe Fe คือส่วนประกอบอะไรบอก Fe คืออะไร Fe คือ metal ion จำไว้อะไรก็ตามเจอธาตุ transition ในนั้นเป็น metal ion ทั้งหมด เข้าใจป่ะ metal ion ส่วน CN ตัวนี้คืออะไร ligand พอ ligand จะต้องอยู่ในวงเล็บถูกหรือเปล่า เข้าใจไหมจำไว้เลยนะ ligand ต้องอยู่ในวงเล็บเท่านั้น โอเคไหมในวงเล็บเท่านั้นโอเคเปล่า ต่อมา ตัวต่อมา Na 3 Cr C 2 O 3 O 4ห้อย3น้องตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร นี่เงยหน้าตัวนี้เรียกว่าอะไร counter ion ถูกปะตัวนี้ก็เรียกว่าอะไร เนี่ยวงกลมเนี่ยเรียกว่าอะไร metal ion ถูกเปล่าแล้วตัวนี้เรียกว่าอะไร ligand ทั้งหมดก้อนนี้ทั้งก้อนเขาเรียกว่าอะไร หาทั้งก้อนนี้ทั้งก้อนเรียกว่าอะไร coordination compound สารประกอบเชิงซ้อน โดนหลอกหรือยังไง เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจหรือยัง สารประกอบเชิงซ้อนจะเกิดได้จากต้องมี counter ion กับ complex ion รวมกันใช่ไหม ถูกเปล่าหรือไม่จำไปง่ายๆการเกิดสารประกอบเชิงซ้อนได้ต้องมี metal ion ligand และ counter ion รวมกันจบการเกิด complex ion ได้จะต้องมีอะไร metal ion กับ ligand จะไม่มีเคาน์เตอร์ เข้าใจหรือยังแค่นี้เองนะ เข้าใจแล้วนะ ทีนี้มาดูต่อ นะสมมุติพี่มีตัวนี้ Cr SCN ห้อย2 FBr ห้อย3 3ลบก้อนนี้ทั้งก้อนเขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรก้อนนี้ทั้งก้อนเรียกว่า ใครตอบ coordination compound ขอกุมขมับนิดนึง น้องประจุเห็นประจุหรือเปล่า แทบขาดใจอะเห็นประจุไหม มันจะเป็น coordination compound ได้ไหม ไม่ได้ coordination compound สารประกอบเชิงซ้อนต้องมีประจุหรือไม่มี ไม่มีมันต้องเป็นกลางอ้าวตาย สับสนอะไรกันเลยนะเนี่ย ผู้ชายก็บางคนก็สับสนแล้วยังสับสนขึ้นไปอีกนะ มาดู โอ้ย อะไรกับขากูมากปะเนี่ย น้องมาดูต่อ ตัวนี้เขาเรียกว่า complex ion ตัวเมียนะเนี่ยแต่มันชอบโดขาพี่แค่นั้นเอง มาดูต่อ เขาอ้าวงงอะซิโดขาคืออะไร ไปคิดเอาเองแล้วกันนั่นแหละ รู้จักโดขาไหมเวลาสัตว์มีอะไรกันนะนั่นแหละ มาดู complex ion ตัวนี้ใช่ไหมทีนี้ น้องจะพบว่า ในนี้คือ complex ion ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรต่อ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร metal ion ถูกเปล่า ligand มีกี่ตัว ligand มีกี่ตัว ใครตอบ2อ่ะผิด3ตัวอ้าวแล้วอ๋อเห็น F กับ Br ใช่ไหมคือตัวเดียวกันไม่ใช่ ligand ตัวนี้ตัวที่1ตัวนี้ตัวที่2นี่ตัวที่3จำไว้เลยสารประกอบเชิงซ้อนไม่จำเป็นว่าจะต้องมี ligand เพียงแค่ตัวเดียวเสมอไปมีกี่ตัวก็ได้ขอให้อยู่ในวงเล็บสี่เหลี่ยม วงเล็บเหลี่ยมตัวนี้เข้าใจหรือยัง จำไว้เลยนะ ligand มีกี่ตัวก็ได้ ขอให้อยู่ในวงเล็บเหลี่ยมมันคือ ligand หมดแต่ถ้าเกิดอยู่นอกวงเล็บเขาเรียกว่าอะไร counter ion อุ๊ย พันแข้งพันขากูเอาเลยเอาตามสบายอยากโดขาก็เอาเลยจ้า นั่นแหละโอ้ ดีจริงๆสะใจแล้วก็ไป ดีมาก โอ้กูพี่ไม่ได้เลี้ยงเองนะน้อง พี่ไปเอามาเฉยจริงๆแล้วเป็นของน้องอีกคนนึง แต่พี่สงสารมันเพราะว่า มันเล่นอยู่ตัวเดียวที่บ้านแล้วพี่เลยเอาออกมาเดินเล่น แล้วมันก็พฤติกรรมอย่างเงี้ยนะ เอาอีกแล้วอ่ะน้องมึงยังไม่พอใช่ไหม มึงก็เอาจริงๆเนาะอุ้ยแต่ดูดีว่ะใครเลี้ยงหมาได้เนี่ย น้องมาดูต่อตัวนี้ถามหน่อย น่าเกลียดชิบเป่ง ตัวนี้ถามหน่อยน้องตัวนี้น้อง ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้เรียกว่าอะไร metal ion ตัวนี้เรียกว่าอะไร ตัวนี้เป็น ligand เปล่า ตัวนี้เป็น ligand หรือไม่เป็น เป็นหรือไม่เป็น ไม่เป็น ligand นะบอกไว้ก่อนนะแต่คล้าย ligand ไหม คล้าย ligand แต่ไม่เป็น ligand จำไว้เลยระวังโดนหลอกแต่ตัวข้างในเป็นหรือไม่เป็น เป็น ligand อะไรในวงเล็บเหลี่ยมอ่ะเป็น ligand หมด เข้าใจหรือไม่เข้าใจ เข้าใจหรือยัง เอาอีกแล้วโอ๊ย เอา เอาอีกแล้วอ่ะเอาเลยอ่ะกูจัดให้อ่ะ ปวดประสาทครับ แล้วมันจะรู้ด้วยนะว่าเล่นกับใครได้เล่นกับใครไม่ได้ แล้วก็มาเล่นกับกูตลอด ทีนี้น้องมาดูการนับเลข coordination เราจำแนกไปแล้วใช่ไหมทีนี้น้องมาดูการนับ coordination ตั้งใจฟังดีๆตั้งใจฟังนะเพราะเรื่องนี้ยากนะการนับ coordination น้องอ่ะย้อนกลับมาดูใครที่จดก็ย้อนกลับมาดูนิดนึงค่ะตัวนี้ การนับ coordination การนับ coordination ของน้องตัวนี้เนี่ย CN น้องเห็น CN เปล่า CN มีเลข coordination เป็นCN โทษทีน้องการนับ coordination ให้นับอะไร ligand เท่านั้นถูกไหม ดังนั้นน้อง CN น้อง coordination ตัวนี้ตอบเท่าไหร่ลองตอบดิ ของตัวนี้นะ K ห้อย3 Fe CN ห้อย6ลองเดาซิ coordination นี้ตอบเท่าไหร่ ตอบเท่าไหร่ ตอบเท่าไหร่ ตอบ6ทำไมตอบ6 CN มีกี่ donor อะตอม ปกติแล้วมี1แต่มันห้อยกี่ตัว รับมา6ตัวก็1คูณ6แค่นั้นเองน้องเป็นเปล่า แค่นั้นแหละ ลองมาตัวข้างล่างที่ตอบดิมี coordination กับเท่าไหร่ตัวข้างล่าง ตอบดิ เท่าไหร่3ผิด3ผิด ตอบเท่าไหร่6 C2O4 มีเลขมี coordination แล้วก็มีกี่ donor อะตอม2 donor อะตอมคูณ3เป็น6โทษทีนะน้อง ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ครับ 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 ได้ครับครับ ครับ ครับ มี ขออีกคาบหนึ่งเป็น2คาบอะครับ ได้ครับได้ครับ ได้ ได้ครับได้ครับได้ ครับได้ครับ ได้ ครับ ไม่งั้นก็ติดเพิ่ม2 อ่ะน้องมาดูต่อโทษทีพอดีช้านิดนึงพี่ต้องไปสอนโรงเรียนวัดอินทารามอ่ะ <coughs> ทีนี้มาดูต่อเข้าใจปะเนี่ยตัวนี้ C2O4 มีกี่ donor อะตอม2 donor อะตอมห้อยกี่ตัว3ตัวตอบเท่าไหร่6โอเคเปล่า เข้าใจนะ ต่อมา ตัวข้างบนดูตัวข้างบนตัวข้างบนถามว่าตัวนี้มีกี่ donor อะตอม ตัวนี้ตัวข้างบนมีกี่ donor อะตอมตอบเร็ว ทำไม6เพราะ HCN มี1 donor อะตอม F มี1ก็ Br มี1 donor อะตอมคูณเข้าไปเท่าไหร่6โอเคป่ะ get นะข้างล่างอ่ะกี่ donor อะตอม ข้างล่างมีกี่ donor อะตอม มีกี่ donor อะตอม6เพราะแอมโมเนียมี1 donor อะตอมคูณ6เป็น6เข้าใจหรือยัง เป็นแล้วนะ ต่อมาการหาเลขออกซิเดชัน เอาตัวนี้แหละ เลขออกซิเดชันดูเร็วเลขออกซิเดชันเห็นเลข พี่ต้องการหาเลขออกซิเดชันของสารประกอบตัวนี้หาได้ไหม หาได้หรือไม่ได้ หาได้ดังนั้นเราจะหาตัวไหน จำไว้นะ ถ้าเกิดอาจารย์เขาไม่ได้ระบุตัวดำหรือขีดเส้นใต้ตัวไหนมา ให้ถือว่าเป็นอะไรธาตุ transition เท่านั้นหาซิหาได้เปล่าข้อนี้หาโคตรง่ายเลย ตั้งใจฟังนะ ตัวนี้หาบางคนก็ไม่ได้บางคนก็ได้ตั้งใจฟัง โคบอลต์มีเลขโคเนมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่หาไง ขั้นแรกฟัง ตัดซะ ตัดออกไปเลย โอเคไหม วงเล็บสี่เหลี่ยมกับ Cl3 ตัดไปก่อน คลอรีนอยู่หมู่อะไร เปิดตารางธาตุหมู่7มีเลขออกซิเดชันเป็นลบ1คูณ3เป็นลบ3แสดงว่าก้อนสี่เหลี่ยมทั้งก้อนนี้มีเลขออกซิเดชันเป็นบวก3เข้าใจหรือเปล่า น้องฟัง เลขออกซิเดชันทำยังไงก็ได้ให้ออกมาเท่ากับบวก3เข้าใจปะเนี่ย ไอ้เลขบวก3ตัวนี้หมายถึงว่า CO ตัวนี้เนี่ย NH3 เนี่ยห้อย6ตัวนี้มันคือบวก3โดยปกติแล้วเราจะเจอแบบนี้มากกว่าใช่ไหม เป็นศูนย์ถูกป่ะตรงนี้ไม่เขียนอะไรมาคือเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์จะต้องหักล้างกันหมดถูกเปล่า พี่ถามหน่อยถ้าเกิดตรงนี้ CO เป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่มีประจุตรงนี้ฟังไม่มีประจุตรงนี้ CO มีเลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ อ้าวเท่าไหร่ ศูนย์นะเพราะแอมโมเนียบอกไปแล้วแอมโมเนียมีเลขออกซิเดชันเป็นเท่าไหร่ ศูนย์แอมโมเนียมีเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์เข้าใจหรือเปล่า ส่วน CO ตัวนี้มันก็ต้องเป็นศูนย์ด้วยเพราะทุกอย่างนะต้องออกมาเป็นศูนย์หมด แต่ตัวนี้มันออกมาต้องเท่ากับอะไร บวก3แอมโมเนียมีเลขออกซิเดชันเป็น ศูนย์เข้าใจเปล่าทำไงได้มาบวก3ข้างในต้องเป็น บวก3ดังนั้นปวชถ้าเกิดไม่ได้ให้ติด x ไว้ เพราะข้างในต้องบวกกันเข้าใจปะเนี่ย x บวก0เท่ากับบวก3แค่นี้ถ้าเกิดทำไม่ได้ x เดียวก็เท่ากับบวก3นี่คือแบบปัญญาอ่อนสุดๆนะ เข้าใจหรือเปล่าเอาใหม่ เอาใหม่ตัวนี้ หาเลขออกซิเดชันตัวนี้หาเร็ว ข้อนี้ต้องมาเท่ากับเท่าไหร่-3ทำได้ไหมโบรมีนอยู่หมู่อะไร หมู่7ฟลูออรีนอยู่หมู่7ฟลูออรีนห้อย1นะน้องฟลูออรีนห้อยตัวเดียวก็คือ-1ถูกเปล่าโบรมีนห้อยกี่ตัว3ตัวโบรมีนอยู่หมู่7ลบ1คูณ3เป็น-3ถูกเปล่า SCN น้องก้อนนี้ทั้งก้อนติดประจุเป็นเท่าไหร่พี่เคยบอกให้จำด้วย-1ไปเปิดดูที่ลิแกนซะ SCN ทั้งก้อนนี้ติดประจุ-1ห้อยกี่ตัว2ตัวเป็น-2ทำไงได้มา-3ตอบ ใครไม่ได้ก็ติด x ไว้จริงแล้วตอบบวก3ก็เป็น x -2 -1 -3เท่ากับ-3ถูกเปล่าตัด x เดียวเท่ากับ2บวก1เท่ากับ3จบปวชก็ทำอย่างนี้ไปก็ได้นะเข้าใจไหมปวชทำแบบนี้ไปก็ได้ปวชเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน โดนหักตายแน่วะก่อน น้องทำตอนนี้แหละทำให้เวลา5นาที อุ้ย ทำหน้านี้ หาเลขออกซิเดชันกับ coordination หน้านี้ทางหน้าหามาเลยตอนนี้เลย หน้าที่23 5นาทีให้เวลา5นาทีหา ก็ดูมาโดขาสองรอบพี่ได้เนี่ย เออช่างแม่งมัน พี่จะเข้าห้องน้ำ
เลยออกไปว่า
เรื่องปะเนี่ย เข้าใจปะ ขอกระดาษเลย
สว่าง
บางยัง อันนี้คือจะตอบไว้ยัง อยู่เลยค่ะ
เฮ้ยไปทำอะไร